ปิดท้ายท่านผู้ชม เอ่อเมื่อวานนี้น่าสนใจขออนุญาตเพจดักอยากดังเดี๋ยวจัดให้ รีเทิร์น Part เจ็ด เอ่อเป็นกรณี แต่งกายคล้ายแดนเซอร์ใส่ชุดวาบหวิว ไปเต้นอยู่กลางโรงพัก ที่ปลายบางที่นนทบุรี เราจำเป็นต้องเบลอนิดหน่อย อ่าทีแรกผมเห็นคลิปนึกว่าเอ๊ะ สถานที่ควบคุมตัวเกี่ยวกับผู้ต้องหาดีไอคอนหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม
ค่ะ
เอากลายเป็นว่าทราบต่อมาจากผู้กำกับปลายบางนนทบุรี
พันตำรวจเอกปิยวัฒน์พัชรานิตยธรรมค่ะ
ชี้แจงว่ามันมีการจัดงานเลี้ยงใกล้ๆโรงพักปลายบาง
แล้ว สามสาวเนี้ยเป็นแดนเซอร์ที่มางานเลี้ยงคือเธอมาแสดงแต่ว่าเธอมาขอใช้ห้องน้ำโรงพัก
ไม่มีตำรวจรู้เลยเหรือว่ามาเต้นกันแบบนี้
ท่านผู้กำกับบอกไม่รู้ก็คือมองว่าก็เป็นประชาชนเหมือนกันประชาชนก็มีสิทธิ์มาใช้ห้องน้ำโรงพักได้เพราะก็มองว่าห้องน้ำโรงพักสะอาดไม่มีใครรู้เลยว่ามีการอัดคลิปเต้นแบบนี้มารู้ทีหลังก็ติดต่อไปแล้วไปตำหนิแล้วก็ยอมรับว่าเป็นความคึกคะนอง
อ่าหมายถึงแดนเซอร์
แดนเซอร์ค่ะ
อ่ะตำรวจไม่มีใครเห็นเลยเหรอ
ยืนท่านยืนยันอย่างนั้นไม่มีใครรู้
สอบถามแล้วใช่ไหม
สอบถามแล้วค่ะ
เชื่อไหมอ่ะ สิบนาฬิกาสี่สิบสามนาที